ครับก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปั๊มเขาโพครับน่าจะเป็นจุดสตาร์ทของกิจกรรม Ride It Like สองพันสิบสี่ นะครับในโครงการ Classic Bike Thailand นะครับตอนนี้ก็เรามารวมตัวกัน แล้วก็ ทีมในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถนำขบวน รวมถึงรถ service เจ้าคันนี้ เชฟโรเลตนะครับก็ มาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนะครับร่วมพูดคุยกับสมาชิก นะครับว่าตอนนี้มามาถึงเรียบร้อยแล้ว อ้าว พี่อิด นะครับโม
ครับพี่พี่สวัสดีครับ
ครับ
นี่นี่นี่ครับก็วันนี้เราไงครับจุดแรกของเรา
ก็ตามที่นัดหมายครับเรามารวมพลที่ปั๊มสถานีบริการเขาโพ
อ่า
นะครับเพื่อที่จะออกเดินทางมุ่งสู่ภูเก็ตนะครับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใส ก็ทัศนวิสัยน่าจะดีนะครับ
ครับ
จริงๆสิ่งที่เราทำวันนี้เราเน้นเรื่องการขับขี่นะตามหามิตรภาพ
ครับการขับขี่ตามที่เราได้อบรมกันนะครับสัญญาณมือ
ใช่
แล้วก็สัญญาณมือครับ
ต่างๆแล้วก็การขี่แบบเป็นระบบนะฮะ
ครับ
นะ
แล้วก็เพื่อไปตามหามิตรภาพที่ภูเก็ตซึ่ง น่าจะเต็มเปี่ยมครับเพราะว่าเท่าที่ประสานกันก็
เตรียมต้อนรับเราเต็มที่อะพี่
สุดยอดครับ
นะโอเคแล้วก็ทีมงานเรา นี่ครับทีมงานมากมายนะครับที่รถขบวนขบวนแล้วก็รถของเราครับ
เพื่อนๆครับ เดี๋ยว เราจะมาไหว้รถกันนะครับ เพราะว่ารถนี่ก็เป็น ยานพาหนะที่เราใช้ เดินทางก็ต้องมีการไหว้แม่ย่านางรถกันนะครับ เป็นธรรมเนียมเก่าแก่ของชาว นักเดินทางของเรา นะครับ ผมเดี๋ยวมารับพวงมาลัยได้เลยครับ
แจกเลยครับมารับเลยครับมารับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู เข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน
ไปมาหมูเอ้ยเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเร่งเดี๋ยว
จี พี เอส จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาล
เวทใหญ่
ส่งจุบ goodbye my mama and say goodbye to
กันไหนกันเนี่ย
ใส่ใต้
earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม
ใส่ทุน
no matter how much it hurts.
ใครเป็น ใครใครเป็นอะไรก็
ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
ก็วันนี้มาขับรถนะครับเบิ้งครับผม เลิกรถเครื่องสักแป๊บ วันนี้ขอทำหน้าที่กู้ภัยครับ
นำขบวน ครับผม
อ่าท่านท่านครับเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเราจะไปจุดพักรถที่หนึ่งอ่าเป็นระยะทางหกสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ อ่าจุดพักรถคือปั๊มจัมโบ้นะครับพี่
รับโจท่าแซะครับ
ปั๊มจัมโบ้ท่าแซะนะครับหกสิบเอ็ดกิโลนะครับผม เราจะใช้ความเร็วประมาณ อ่าเริ่มต้นที่แปดสิบก่อนนะลอง
ดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Told me when I was young,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุด
aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูลำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone. Won't see you tomorrow. My peoples, I love you. Gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน baby, I'm destined to do it. หลุดโลก and I prove it. Superman to that moon, I swear to God that I do it. Look at when I fuck ธงบนดาวอังคาร with my shades on stunting. Gotta make something out of nothing, which I did and even.
ถ้าหากขอบฟ้าไม่มีจริงทุกสิ่งที่เราทิ้งไป มันจะคุ้มค่าไหมที่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อเรา ถ้าหากวันนั้นไม่ลองดู วันนี้คงไม่รู้ว่าเราจะยืนอยู่ที่ใด ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดาย ที่ไม่ได้ทำ ชีวิตคงหมดความหมายถ้าเราไม่ทำโอ้ โอ้ ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือ มีแรงมาฉุดเรา
That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Uh-huh.
ต้องลองดู
Thank God for this, man. สูงที่สุดของฟ้านี้
อะไรไม่แต่งตัวอีก
สวัสดีครับพี่
ไปพี่
พี่โอครับ วันนี้ไม่ไปแล้วครับพี่
เอาพอดีอุปสรรคหลาย ๆ หลาย ๆ ด้านครับเลยไม่ได้ไปเลยฝากเป๊ปซี่เป็นแรงใจให้นะครับ
อ๋อสุดยอดครับ นี่ครับพี่โอคืบคลานครับ
สวัสดีครับทุกคน
พี่โอคืบคลานครับ
เอาเป๊ปซี่มาช่วย
ขอบคุณมากครับโอ้โหนี่มิตรภาพ จากพวกเราชาวคลาสสิกครับ
ล่องลอยไปคว้ามันถึงจักรวาลที่จะไปถึงเป็นนรกที่มีไฟถึงจะเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนไม่มีมาบอกว่ามาไม่จะไปจะทำให้จนได้ถึงแม้จะพ่ายก็สู้ใหม่ถึงแม้ต้องตายไม่เป็นไรสู้เหมือนครั้งแรกจนสุดท้ายกูไม่กลัวที่จะไป
ให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
มากครับ โอ้นี่ครับ
มิตรภาพบนเส้นทางนะครับ
มิตรภาพบนเส้นทางนะ เพราะว่าวันนี้เรามาก็คือว่ามาส่งมาดูแลกันในระหว่างทางนะครับ
น่าละลื่นจริงๆออกจากบ้านได้นะครับ นอนกินสองวันแล้ว
ที่ทางฟ้าพระเย็น
ยังไงกันครับเพชรบุรี ไม่ล่ะ
ไม่รอดครับ
เป็นไรอะเฮ้ย นะบางจ๋านะสำเนียงบางจ๋านะ
สบายมากสบายมาก
เหมาะปะล่ะ ละเอียด
ละเอียดเลยแหลก
เออเหมาะ
หาเวลามาไม่ได้อีกแล้วแบบนี้ ใครพลาดถือว่า เสียใจด้วย
ตื่นเต้นขนาดไม่ได้นอนเลยครับตอนเช้า ผมต้องโดบแบนเลยอ่ะไม่มี
จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะเอารถขึ้นแล้วนะครับ แต่ทีนี้ว่าด้วยศักยภาพ อากาศด้วยแดดด้วยทำให้เครื่องร้อนลูกสูบติดครับ หลายรอบเราจึงต้อง เอาขึ้นไป บนรถ service ก่อนครับ ยังไงจะเราเอาไปขี่ต่อข้างหน้าครับ เพราะว่าตอนนี้แดดมันร้อนครับ
อันนี้เรามาชมสภาพรถกันหน่อยนะครับ รถไม่ไหวนะครับ ตอนนี้แต่ใจของเอ่อพี่ยังสู้นะครับ
สู้ครับ เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
ตอนนี้เราถึง
ลุย
โลตัสหลังสวนครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อน เพราะว่า ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะ เอ็ดมานี่เลย แล้วก็ยังไง สึกก็มีลูกสูบ
ลูกสูบติดไปหน่อย
นะ
ร้อน เราบิดแช่ยาวจะพักสักครู่
พักกินข้าวก่อนดีกว่าตอนนี้ได้เชด อย่างนี้ได้เชดมาดู
สูบติด
ไป เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวก่อนดีกว่านะมั่งเนี่ย
โอ้สุดยอดครับ นี่ตอนนี้อยู่อยู่บนสวรรค์ตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่บนสวรรค์เมื่อกี้อยู่ในนรก ร้อนจัด สู้ๆครับ
สุดยอดเลยพี่ ผมจะไม่ยอมแน่ แต่ผมต้องถึงภูเก็ต
รับเลย
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถ สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
ครับนี่เราก็ มาถึงตรงไหนนะโซนไหนพี่นี่เราอยู่โซนไหน
ง่วงกันยกเลย
นี่เราก็มาเจอพี่ครับพี่เขาขับบิ๊กไบค์ นะครับขับเวอร์ซิสนะครับ ก็
อยู่ที่ท่าชนะผม
นะครับ
เดิมเดิมบ้านเดิมอยู่ท่าชนะ
ก็พี่เห็นพวกผมขี่มา
ใช่ก็ดีใจ
ครับโอ้พวกผมก็
น้อง
ขอบคุณมากเลยพี่ขี่มาส่งยันท่าชนะนะครับขี่ผมมาจนนี่เลย
เจ็ดสิบกว่ากิโล
เจ็ดสิบกว่ากิโลครับก็ถือว่าแต่ยังเลี้ยงน้ำเราด้วยนะครับนี่เป็นน้ำใจของมิตรภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์หรือว่าคลาสสิกนะครับเราหัวใจสองล้อเหมือนกันนะพี่
ใช่
ครับก็วันนี้ของพวกผมมีอะไรมากมายพี่มอบสติ๊กเกอร์พี่แล้วก็
ได้ได้
นะครับเป็นของโครงการคลาสสิกไทยแลนด์
ยินดียินดี
ก็นะครับพี่ให้หน้าอันนี้เป็นภาพพวกหน้าพี่
เนี่ยน้ำน้ำใจเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่
ไปที่ไหนก็ได้หมด
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มามาแล้วมาถ่ายรูปพี่ลงมาพี่พี่หลวง
ถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปพี่หลวงเลย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มคาเทคท่าลงช้างครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟแบล็คแคนยอนนะพี่ครับนะครับก็วันนี้เรา ได้รับสนับสนุน จากทาง จากร้านแบล็คแคนยอนก็เห็นพวกเราเดินทางมานะก็เรียกพวกเราสนับสนุนกาแฟให้เรา นะครับก็รู้สึกเป็นไงครับ ก็พวกผมก็ยินดีเช่นกันครับถือว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะแวะมาอีกนะครับเราก็จะพาครอบครัวมาอุดหนุนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณกาแฟอร่อยๆ
ครับ
นะครับจาก
อร่อยจากทางแคนยอนนะครับที่ปั๊มคาเฟ่ ทางท่า
ท่าลงช้าง
ท่าลงช้างคุณปิดสุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้วถ้าใครมีโอกาสได้มานะชาวสองล้อนะมาแวะที่นี่เชื่อผมมาเลยครับ แล้วก็บอกเขาว่าเราเป็นชาวสองล้อ รับรองครับจากแก้วละสามสิบห้าเป็นแก้วละห้าสิบนะ ล้อเล่นนะครับก็ขอบคุณมาก
ใจครับได้กาแฟที่เราเป็นดี
ครับ ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
นวดฝ่าเท้าครับ เมื่อยขี่รถมานานครับ
เมื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ไปเมื่อยจากด้านล่างขึ้นข้างบน
ยอดตังค์ด้วยสิครับ
นี่ดูน้องเชษครับน้องเชษวันนี้เป็นอะไรครับน้องเชษ
เป็นกู้ภัยครับ เอาเสื้อเข้ามาใส่เขาตบมาไม่
ในเครื่องอะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์
ได้นะไอ้ทีมสวิตต้องอย่างนี้ทีมสวิต
เรื่องนวดขอให้บอกพี่เอสครับพี่เอสถนัด
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ ไป
ครับตอนนี้เรามาถึงภูเก็ตแล้วครับก็ ตอนนี้มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องๆชาวภูเก็ตก็ มารอรับพวกเราเลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ผมชื่อบางเลาะนะ
บางเลาะ
ถลางกับสิไป
บางนม พี่
ชื่อโตครับ
ในในจ้างในจ้าง
โอ้
ประจำประจำประจำทีม
ก็วันนี้มารับมารอนานยังพี่
ก็ตีห้าครึ่ง ว่า คือยัง
ครับก็พอดีก็เราก็มาช่วยกันนะวันนี้ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลย
ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบาครับ
บ่าวครับโอ้นี่ครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่าไม่เคยจะหยุด
ครับ
ซี พี ที ซี พี ที อะไรพี่
สวัสดีครับผมหมูคลาสสิกรถสมัยนะครับ ก็
อยู่ไหนบอกน้องๆด้วยอยู่ที่ไหน
จังหวัดสิงห์บุรีครับ แต่ว่ามาเริ่มขับรถที่ประจวบเมื่อวานนี้ แล้วก็เพิ่งเจอน้องแอฟเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมก้องอยุธยาคลาสสิกไบค์ไทยแลนด์ครับ มาจากอยุธยา ก็ มากับเขานั่นแหละเอารถขึ้นท้ายกระบะมา แล้วก็นั่งแก๊สกันมา
ทีม service
เป็นทีม service ให้ทริปนี้ ก็ดูแลกัน ครับผมยินดีครับที่ได้รู้จัก
อ่าครับผมเพทายครับอยู่วังน้อยคลาสสิกครับอยุธยาเหมือนกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอิฐนะครับบางสะพานน้อยนะครับประจวบคีรีขันธ์
อ่ะ
ผมต่อนะนี่ครับผมแอปนะพี่แอปภูเก็ตคลาสสิกครับผมสไตล์เดิมๆของผมไปเรื่อยๆโอเคครับ ทุกคนลุกขึ้นนะที่แต่ละคนเลยครับ
สวัสดีครับผมเอกชัยเย็นกายภูเก็ตคลาสสิกครับ
ตรงนี้สวัสดีครับพี่
พี่ลูกพี่หลายคน
สวัสดีครับผมกิตครับ
สวัสดีครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง แสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า